เฮาเบิ่งไฟบริเวณกลางเมืองของเมืองที่แม่น้อยอยู่นะคะ นี่คือสี่แยกกลางเมืองนะคะ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็นร้านเฮ็ดเกี่ยวกับรูปทุกอย่าง ขายรองเท้า ขายเครื่องแต่งบ้าน ตรงไปหั้นก็สิเป็นร้านตัดแว่น ร้านขายเหล้า โรงหนัง ร้านกาแฟ ร้านขายขนมเค้กนะคะ ส่วนมาทางนี้ก็สิเป็นขายเสื้อผ้า ตรงไปพุ้นก็สิเป็นร้านขายเสื้อผ้า ถ้าเดินตรงไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหารไทย ร้านนวดไทยสองร้านอยู่ในหั้นนะคะ ถนนเส้นนี้ ย่างไปประมาณสัก3 นาทีนะคะ ก็จะเป็นร้านไทยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมห้างยี่ห้อต่างๆนะคะ นี่ก็ย่างเข้าไปแล้วบ่มีหยังใส่ซื้อแล้วค่ะแม่น้อยก็เลยบ่ได้เสียเงินหยัง แค่มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งว่าเออนี่กลางเมืองของแม่น้อยยามบ่าย 3กว่านะคะเลิกโรงเรียนเลิกจากสอบมาแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งไฟเบิ่งผู้คนช่วงบ่าย 3นิดๆ ตรงไปนั่นก็จะเป็นร้านขายเพชรนะคะ ร้านขายเพชรขายทอง แล้วก็ร้านขายดอกไม้นะคะ ตรงนี้ร้านขายเพชรขายทองของสวีเดนแม่ซื้อประจำนะคะ ปีหนึ่งก็2-3เทื่อถ้ามันลดราคาพวกแหวนเพชรนะคะ แล้วก็จะเข้าไปเบิ่งซึ่งมันถ่ายรูปบ่ได้นะคะถ่ายวิดีโอบ่ได้เพราะแม่น้อยก็ขอ อนุญาตเข้าไปชมความงามนิดนึงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ